สวัสดีวันศุกร์สดใส เกมเมื่อคืนยูโรปาลีกนะคะลิเวอร์พูลก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะยูนิยงเซงเกอร์ได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์อุ๊ย มะนาวกูไม่รู้แม่นอีกแล้วเห็นสกอร์ใสๆแบบนี้แอบมีเสี่ยวกันด้วยนะคะในช่วงครึ่งหลังนะอ่ะก่อนเกมค่ะก็มีข่าวร้ายนิดนึงนะคะก็เป็นคิวินเคเลเฮอร์นะคะที่ชวดลงสนามนะคะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในช่วงระหว่างซ้อมนั่นเองนะคะก็เลยทำให้ไม่มีชื่อลงสนามในเกมค่ำคืนนี้เป็นพ่อหมีอลิซงเบเกอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการแทนนะคะส่วนกองหลังนะคะก็จะเป็นแบ็กซ้ายซิมิการ์ดแบ็กขวาเทนอาโนนะคะคู่เซนเตอร์เป็นควันซ่ากับโกนาเต้ค่ะสามแดนกลางวันนี้ใช้เป็นเอเลียสเอนโดแล้วก็กาเวนแบ็กส่วนสามประสานแดนหน้าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากๆเอาซาร่าลงตัวจริงเลยนะคะประสานงานกับดาวินนูเยสแล้วก็เดียโกโชตาค่ะสำหรับพี่ชายแม็กอัลลิเตอร์ก็ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ด้วยนะคะตำแหน่งกองหลังนั่นเองแอบเอาความน่ารักมาฝากกันค่ะก่อนเกมที่จะแข่งในแอนฟิลด์นะคะอย่างที่ทุกคนรู้ก็จะมีการร้องเพลง You Will Never Walk Alone ในสนามนะคะก็คือเป็นเรื่องยากที่จะเห็นมากๆเลยนะคะที่แฟนบอลทีมเยือนจะมาร้องเพลง You Will Never Walk Alone ร่วมกับแฟนบอลเจ้าบ้านของลิเวอร์พูลนะคะก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศน่าประทับใจอีกหนึ่งแมตช์เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทีมพี่ทีมน้องอะเนาะน่ารักมากๆเปิดเกมมาก็เป็นฝั่งที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยแหละค่ะทำได้ดีกว่านะคะครองบอลครองเกมได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้หลายครั้งเลยนะคะแล้วก็เป็นโอกาสทองมากๆในช่วงนาทีที่สิบเจ็ดนะคะก็เอเลียสลากจากกลางสนามมาส่งให้ซาร่าแล้วก็ซาร่าเนี่ยถวายพานให้กับนูเยสเลยแต่ว่า ก็ยิงออกนอกกรอบไปมันเป็นอะไรที่แบบโหโคตรน่าเสียดายเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสู้กันใหม่นะนูเยสขอให้ไม่พลาดแบบนี้อีกนะคะ ต่อมาทางด้านของทีมเยือนก็มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถเป็นประตูค่ะจนในนาทีที่ สี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจาก ไลอันกาเวนแบกนั่นเองนะคะโอ้โหปลดล็อกกับลิเวอร์พูลได้แล้วค่ะยิงลูกแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้จากจังหวะกาเวนแบกซ้ำลูกยิงไกลของเทนอาโนนะคะซ้ำแบบจดจ่อไปเลยไม่เหลือค่ะลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนจะจบครึ่งแรก เปิดครึ่งหลังมาลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เร่งเครื่องแล้วนะคะดูแผ่วๆลงก็ไม่ได้แบบที่จะใส่หนักใส่เต็มนะคะดูผ่อนลงเนาะก็กลายเป็นว่าทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะแบบทำประตูด้วยมีให้เสียวๆกันอยู่นะคะแต่ก็ไม่พ้นเงื้อมือของเดียโก้โชตาที่มายิงลูกปิดกล่องให้กับลิเวอร์พูลในช่วง ทดเวลาก่อนจะหมดเวลานะคะ ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สอง นะคะ ก็ลิเวอร์พูลได้ประตูที่ สอง จากดิโอโกโชตาค่ะ จากจังหวะกองหลังเซงกิรัวนะคะ สกัดบอลไม่ดีค่ะ บอลไปเข้าทางของดิโอโกโชตาแล้วก็กระชากเข้ากรอบเขตโทษซัดไม่เหลือจริงๆโอ้โหยอดมากๆ มาตรฐานเขาดีทุกนัดที่ได้ลงเลยนะคะ จบสกอร์ได้แบบเฉียบขาดมากๆลิเวอร์พูลค่ะนำแซงกิลัวไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์แล้วก็คือจบเกมสกอร์นี้ไปเลยนะคะ คือโชต้านี่ไม่ต้องเล่นบอลแล้วค่ะ ล่าสุดยิงธนูไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โหท่าเยอะจริงๆผู้ชายคนนี้จบเกมการแข่งขันยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดที่ สอง นะคะลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะยูนิยงเซงกิรัวได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์และตอนนี้เก็บ หก แต้มเต็มนะคะ จากการแข่ง สอง นัด รั้งเป็นจ่าฝูงกลุ่มอยู่นะจ๊ะ ใครก็แพ้ค่ะบ้านกันไม่มีหรอกอืมเกมเมื่อคืนหลังจากที่ได้ดูคนแรกที่ต้องชมเลยก็คือจาเรลควันซ่าคือเด็กคนนี้ พอได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็คือทำได้ดีในทุกๆนัดเลย มีความนิ่งเล่นได้อย่างเนียนตาเหมือนแบบว่า คือได้รับโอกาสแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ทุกๆนัด อันนี้คือแบบ นับถือใจน้องเลยคือเก่งมากๆ แล้วก็โกนาเต้คู่เซนเตอร์วันนี้ก็คือดีมากๆอยู่แล้วนะคะเพราะมีอลิซงเบเกอร์ก็มาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วเนาะ ก็ทำได้ดีนะคะนี่อะ clean sheet เก็บ clean sheet ได้แล้วก็ถือว่าทุกคนทำได้ดีนะคะ จริงๆก็ไม่ต้องแบบถึงขั้นไปเร่งเครื่องใส่เต็มขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเออบางทีก็ต้อง save save กันไว้ก่อนด้วยเนาะอะสกอร์ สองศูนย์ ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆสำหรับเกมนี้ แล้วก็บรรยากาศในแอนฟิลด์อบอุ่นอีกครั้งนะคะ พี่น้องเขาได้เจอกัน เออ คิวินแม็กอลิเตอร์กับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ก็ได้ลงสนามดวลกันแล้วนะคะ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นอีกหนึ่งนัดเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหคุณพ่อเขาเนี่ยคงปลื้มปริ่มมากๆเลยนะคะ คุณพ่อก็ได้มาดูที่สนามด้วยเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นเกม โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเกมกระชับมิตรหรือเปล่า เออ วันนี้ก็คือแบบบรรยากาศอบอุ่นจริงๆนะคะที่แอนฟิลด์เนาะ หลังจากเกมยูโรป้านะคะ โอ้โห มีเกมหนักที่ยังรอเราอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะคะ นั่นก็คือการไปเยือนไบรตันค่ะทุกคน ไปสู้กันต่อ ลุยกันต่อค่ะ